สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม DevilPetChanel นะครับผมก็ในวันนี้นะผมอยู่กับผมในเกม ARK นะครับผม แต่ไม่ได้มาจะมาเปิด ARK ซีซั่นใหม่โปรเจกต์ใหม่อะไรนะครับผม คือผม จะมาสอนเล่นเกม ARK นะผมแบบละเอียดนะผมในช่วงเริ่มต้นเกมที่เราเกิดมาเราควรจะทำอะไรบ้าง คลิปนี้ก็จะ 20-30 นาทีนะผมแต่ผมเปลี่ยน map มาเล่นใน map Ragnarok นะผมเพราะว่า ใน map เก่าที่ผมเล่นนะผมแบบ Survival มัน อัพค่อนข้างที่จะโหดแล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวมันจะสอนยากนะครับผม โอเคก็ เลยพอเราสร้างตัวละครมานะผมมันก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหม เข้าเรื่องโคตรไวเลยนะผม อันนี้พวกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะ ก็ไอ้พวกนี้เดี๋ยวก็ท่านผู้ชมก็ไปปรับเอาเองได้นะครับผมแต่ผมจะไม่ปรับแล้วกันขี้เกียจ อันนี้ผมจะปรับสีผิว ส่วนชื่อตรงนี้เป็นชื่อนะครับผม ผมจะตั้ง ชื่อช่องเลย โอเคครับ โอเคในเมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเราอยากปรับอะไรที่ต้องการก็แล้วแต่เราอันนี้จะเป็นตัวผู้หญิงนะครับผมแต่ผมเล่นตัวผู้ชาย เพราะว่า ตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายนี่มันมีผลแตกต่างกันนะครับผม ตัวผู้หญิงเนี่ย การที่เราจะหวด ไม้หรือว่าการที่เราใช้ pickaxe ขวานเนี่ยเวลาฟาร์มเนี่ยมันจะตีช้ากว่าตัวผู้ชายนะครับผม เพราะฉะนั้นผมเลือกตัวผู้ชาย โอเคก็เป็น ตั้งเอาแล้วกันว่าชอบแบบไหนนะครับผมชื่อแม่งลีว่ะช่างมันแล้วกันนะอันนี้เป็นแค่คลิปสอน มาดูตรงนี้นะผมก็จะเป็นจุดเกิดของเรานะผม อันนี้เป็นแบบ Ragnarok นะก็เล่นฟรีโหลดฟรีได้นะผม ก็จะมี jungle 2 3 1 2 3 มี Viking Highland แล้วก็ SW นะผมมีเยอะแยะมากนะครับผม แล้วก็ มันจะมีเขียนคำว่า recommended ข้างหลังนะผมก็คือจุดที่มันแนะนำให้เกิดนะครับผม งั้นผมจะไปเกิดเป็น Viking 2 นะครับผม ผมจะเกิดปั๊บ อันนี้คือ Create New Survival อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็คือมันจะ สร้างตัวใหม่ให้เรานะต้องขึ้นอย่างนี้ รอสักครู่หนึ่งนะครับผมค่อนข้างที่จะนานนะ โอเค เราเกิดมาละ เกิดมาช่วงแรกเพลงก็จะขาดหายนะผมแล้วก็ภาพจะไม่ค่อยโหลด ไม่รู้ว่าเป็นทุกคนไหมหรือเป็นแค่ผมคนเดียว ได้ยินเสียงเดินอยู่ทางซ้ายมือ หันเข้าไปปุ๊บ อ๋อเต่าโอเคโอ้สองฝั่งเลยโอเคครับผมนี่เราเกิดมาใน map Ragnarok นะผมมันจะไม่เหมือนกับ The Island นะครับผมมันจะคนละอย่างกัน แต่ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้นะโหลดฟรีครับผม โอเคเราเกิดมาช่วงแรกเนี่ยเรามองก่อนเลยมองทัศนียภาพรอบข้างนะผมว่ามีไดโนเสาร์อันตรายหรือเปล่าถ้าเรามีนะผมให้รีบวิ่งหนีออกจากจุดที่มีไดโนเสาร์อันตรายเลยนะผม ไม่งั้นมันจะวิ่งมาฆ่าเราได้นะผมแล้วเราก็จะตายแล้วก็จะเกิดใหม่เรื่อยๆ ส่วนไดโนเสาร์ที่จะไม่ทำร้ายเราก็จะเช่นพวกพาราซอร์นะผมตัวข้างหน้าเรานี่ เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะผมไม่ทำร้าย ไม่เชื่อดูเลยเนี่ยต่อยให้ดูเลย เนี่ยมันจะวิ่งหนีนะ โอเค แล้วก็ไอเพกมอสแตกตัวนี้ครับผมอันตรายนะครับผม มันเป็นตัวขโมยของแล้วก็ไอ้นกตัวนั้นด้วยนะครับผมอย่าอยู่ใกล้ มันจะเป็นอันธพาลนะครับผม จะอยู่ใกล้มันในช่วงต้นเกมนะ ก็มองให้ดีนะครับผมว่ามีตัวอันตรายไหมโดโดไม่อันตรายนะครับผม โอเคมาเข้าเรื่องกันเลย ส่วนเต่านี่มันไม่ตีเราก่อนนะครับผมแต่ถ้าเราไปตีมันมันสวนคืนนะ ก็อย่าไปตีโดนมันแล้วกันถ้าเกิดเริ่มเล่นแบบ ค่าพลังน้อยๆอย่าไปสู้นะครับผม โอเคเริ่มเกมมานะผมก็ให้เรา หาเก็บนะผมหินเนี่ยพวกนี้ก้อนเล็กๆนะครับผมให้เราเก็บมาเลยเนี่ย เก็บมานะผม ให้ได้สักหลายๆอัน ผมอันนี้มันจะอยู่ที่ค่าการปรับคูณนะผมของเราด้วยว่าเราปรับไว้เยอะเท่าไหร่ ถ้าเราปรับเยอะ มันก็จะเก็บได้เยอะนะครับสมมติเราปรับคูณ100นะผมมันก็จะเก็บได้100นะซึ่งอันนี้ผมตั้งไว้คูณ2นะครับผมค่าพลังยังเหมือนเดิมกับที่ผมเล่นกับ แมป The Island นะครับผม มันจะเก็บได้คูณ2นะผมโอเคในเมื่อเราเก็บหินเสร็จแล้วเราก็ มาเก็บพวกต้นไม้พวกนี้นะผมเราเก็บมากด E นะ กด E ในการเก็บของนะผม เราก็จะได้พวกเบอร์รี่นะผมแล้วก็ไฟเบอร์ เบอร์รี่พวกนี้เอาไว้ tame สัตว์นะผมแต่ มีเบอร์รี่2อย่างนะครับผมที่ ไม่ควรใช้ ในการกินเท่าไหร่นะผม แต่ไอเบอร์รี่ดำเนี่ยจะไว้ใช้ในการจับสัตว์ได้ดีนะผมเพราะว่า มันจะทำให้ไดโนเสาร์นะผมไม่ตื่นหลับนานขึ้นนั่นเอง ส่วนเบอร์รี่ขาวนะครับผม มันจะช่วยให้ ไดโนเสาร์นะครับผมตื่นเร็วนะครับผม นะ ประมาณนี้นะครับผมส่วนเบอร์รี่พวกนี้นะผมที่จะเป็นสีแดงสีเหลืองสีม่วง สีน้ำเงินเนี่ยเอาไว้จับสัตว์และกินเองนะผมส่วน seed พวกนี้ก็สามารถกินได้เหมือนกันนะผม โอเคประมาณนี้แล้วก็ skin พวกนี้อยากใส่ก็ใส่ได้นะครับผม พอเราเก็บพวกต้นไม้ใบหญ้าเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาต่อยต้นไม้ นี่นะครับผมเราจะทำอะไรก่อนก็ได้นะแต่ขอให้เป็น3อย่างนี้นะครับผม มาต่อยต้นไม้ให้มันขึ้นทางซ้ายมือนะผมว่าเราได้อะไรบ้าง ในตรงซ้ายมือนะผมนี่ผมได้แทสกับไม้มา มันก็จะเสียเลือดนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไร ก็เราก็จะได้แทสกับไม้มานะผมทีเนี้ย ผมลืมบอกนะผมกดตัว I นะผมเพื่อเข้ามาที่หน้า inventory มันก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็กด search นะผมว่าเราอยากจะหาอะไร แล้วก็ถ้าเราอยาก craft ของให้เรามาที่ crafting นะครับผมมันจะมีของแต่ตอนนี้มันมีน้อยอยู่เพราะผมยังไม่ได้เรียนรู้ engram ในของชิ้นแรกนะผมที่เราควร craft มาก็คือ pickaxe นะครับผม คือมันต้อง craft เลยแหละไม่งั้นสร้างอย่างอื่นไม่ได้ แล้วก็ทางขวามือนะผมตรงมันจะมีบอกว่า ของชิ้นนี้ใช้อะไรในการ craft บ้างนะผมอย่างเช่น pickaxe stone pick เนี่ยใช้หิน thatch ไม้นะผม มันก็จะบอกเรานะผม แต่ถ้าเราปิดตรงนี้นะผมมันก็จะไม่มีขึ้นโชว์บอกนะสำหรับใครที่เล่นเซียนๆแล้วอะ จำได้ว่ามันใช้อะไรครับผมก็ อาจจะปิดไว้ก็ได้นะผมมันจะได้ไม่บังลูกตานะ โอเค ทีเนี้ยเราได้ pickaxe มาแล้วเราอะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะผมว่าจะถนัดช่องไหนนะครับผม เนี่ยครับให้ผู้ชมลากมาเลือกนะผมว่าจะเอาช่องไหนแล้วแต่เลย แต่ผมถนัดที่เลข1นะ pickaxe โอเค ฮะพอเราได้ pickaxe แล้วเราเอาอุ้ยอาเจนเดี๋ยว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  ตัวนั้นอันตรายครับผมเป็นนกตัวนั้นอันธพาลอยู่ แต่ตัวนี้ไม่อันตราย เป็นนกเป็ดน้ำไอ้นี่ก็อันตรายเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวถอยมาข้างๆหน่อยแล้วกัน โอเค โอเคนะผมพอเราได้ pickaxe มาใช่ไหมแล้วก็ผมลืมบอกนะผม เลื่อนตรง scroll เมาส์นะครับผม เพื่อเปลี่ยนมุมกล้องนะครับผม ถอยหลังก็คือ เป็นมุมกล้อง แบบนี้นะผม เรียกอะไรว่าอะไรผมลืมนะผม แล้วก็ปรับมาเลื่อนด้านหน้าเป็นมุมมองบุคคลที่1หรือ3วะ น่าจะ1เออลืม โอเค ก็ประมาณนี้นะผม แล้วก็ให้เรากดที่ ตัวเลขที่เราเอาของไปไว้ในช่องนั้นนะผม อย่างเช่นผมเอา pickaxe เฮ้ยมึงตามกูมาทำไมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวกูต้องย้ายที่อีกแล้ว โอเค ช่างมัน อย่างเช่นเราเอา pickaxe มาไว้ที่เลข1นะ เราก็กดเลข1นะครับผม เพื่อเลือกอาวุธนั้นๆขึ้นมาใช้ ไอ้นกนี่มันจะเอายังไงเนี่ย เฮ้ย จะฆ่ากูได้เลยเหรอ ไปก่อนเว้ย โอเค ไปไปไปแม่งจะตามกูมาไหมเนี่ย โอเค ผมไม่ได้สอนจริงจังนะที ก็พอเราหยิบอาวุธขึ้นมาได้แล้วนะผม เราก็ หาหินนะผมมา พวกเนี้ย เราก็ตีมานะผม มันจะได้ flint แล้วก็ stone นะผม เอาไว้ craft ของอย่างอื่นได้นะครับผม พอเราได้มาประมาณหนึ่งนะครับผม แล้วก็ เข้า Inventory นะครับผม เพื่อ เรียนรู้ engram แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้ engram อันนี้ไม่เกี่ยวนะ มันเป็น mod ที่ผมลงมานะครับผม ก่อนที่เราจะเรียนรู้ engram เนี่ย เราจะต้องอัพเลเวลซะก่อนเพื่อให้มันได้ engram point นะครับผม แล้วแต่ท่านผู้ชมนะผม ไอ้พวกนี้ก็อยู่ที่การตั้งค่าด้วยนะครับ ว่า เราอยากตั้งให้มันเพิ่มเยอะหรือเพิ่มน้อย แต่อันนี้ผมตั้งไว้แค่คูณ3ผมจะอัพเป็นน้ำหนักแล้วกัน มันจะจุของได้เยอะขึ้นนะครับผม เนี่ยส่วนไอ้ตัวเลขด้านล่างพวกนี้นะผมจะเป็นน้ำหนักบอกเรานะ ว่า ของชิ้นนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ มันจะมีบอกนะครับผม แล้วก็ถ้าเราจะแยกของกด shift ค้างไว้แล้วก็เอาเมาส์ลากออกมานะผม มันจะแยกออกมาครึ่งหนึ่งนะ โอเค แล้วก็กด control แล้วก็แยกมา มันจะแยกทีละหนึ่งอันนะ วิธีนี้เหมาะสำหรับการเขาเรียกว่าอะไรอะ อยาก craft narcotic นะผม มันจะเอาไว้แยกเนื้อนะผมให้มันเน่าเร็วๆ ผมอัพน้ำหนักนะผม ช่วงต้นเกมผมแนะนำนะให้อัพ speed นะผม เลือดน้ำหนัก stamina แต่อย่างแรกผมจะอัพ speed ก่อนเลย เพื่อเอาไว้หนี แล้วก็ stamina จะได้ไม่เหนื่อยไวๆนะครับผม โอเค เนี่ยครับเราในตรงนี้มันจะมีตัวเลขบอกนะผมว่าเราอัพได้กี่ขั้น ตัวนี้เป็นค่าประสบการณ์นะ XP เนี่ยพอเราอัพเสร็จปุ๊บ มันจะมีตัวเลขขึ้นตรงนี้นะผม เขียนว่า engram point นะผมกดเข้าไป ทีเนี้ยของมันจากสีดำๆแบบเนี้ย มันจะกลายมาเป็นของที่มีหน้าตานะครับผม แล้วก็จะมีเขียนชื่อบอกนะผม ทีนี้คือเราสามารถเรียนรู้ได้เลยนะครับผม แต่เรามี point จำกัดนะครับผม เนี่ย ให้เราดูนะผมว่ามันใช้เท่าไหร่ ดูตรง require 3 engram point นะครับผม ไม่รู้อ่านถูกเปล่า อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วย ก็ให้เราดูนะว่ามันใช้ engram point เท่าไหร่ อย่างเช่นอันเนี้ยใช้3เนี่ย ผมก็กดคลิกซ้ายนะผม double click 2ที มันก็จะเรียนรู้ให้เรา มันจะขึ้นตรงนี้นะผมว่า learn engram campfire นะ แล้วก็ stone hatchet spear หอก เนี่ยสามอย่างเนี้ยควรเรียนรู้ไว้เลยนะผม แล้วก็เตียง เสื้อผ้า foundation นะผม เอาไว้วางสิ่งของ เนี่ยพวกเนี้ยต้นเกมเนี่ยเอาพวกนี้มาก่อนนะครับผม พวก foundation เนี่ย พอเราเรียนรู้เสร็จปุ๊บค่าประสบการณ์ เอ้ยไม่ใช่ดิ engram point นะผม เราก็จะเหลือน้อยแล้ว ก็คือหมดแล้ว เราจะเรียนรู้อะไรไม่ได้แล้ว เนี่ยถ้าเรากดเรียนรู้มันก็จะขึ้นแบบเอิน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 อย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้แล้วนะผม เราจะต้องเก็บเลเวลเพิ่ม แล้วก็มาที่ crafting นะผมเหมือนเดิมว่าเราอยากจะ craft อะไร ตอนเนี้ยแคมป์ไฟของผมสามารถ craft ได้นะผม แต่เราควรที่จะ sharp เลยเหรอ craft ขวานมาก่อนนะครับผม เพื่อเอาไว้ตัดต้นไม้นะครับผม เอาไว้ craft พวก foundation แล้วก็แคมป์ไฟครับต้องเอามาด้วย อันเดียวก็พอนะครับผม แต่ใครอยากเอา2อันก็ได้นะ มันจะได้ย่างไปเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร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 มาวะ อ๋อ นกปากแหลม ไม่อันตรายนะตัวนี้ ไม่สู้คนด้วย ตัวนี้เราจับง่ายเหมือนกันนะครับผม เราเอาโบล่าล็อกขามัน แล้วก็ใช้สากกระเบือหรือยาสลบยิงมันก็ได้นะครับผม โอเค เราได้ขวานมาแล้ว เราก็เอามาไว้ที่ช่อง2เลย แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าอยากไว้ช่องไหน แต่ผมถนัดช่อง2นะผม ส่วนแคมป์ไฟนี่เราสามารถ จริงๆเราไม่ต้องวางลากก็ได้ เราสามารถกด E เพื่อวางได้เลยนะ แต่แคมป์ไฟนะผม อย่าวางในจุดที่มันใกล้ๆกับริมชายหาดนะครับผม หรือจุดที่พื้นมันเปียกๆ ไม่งั้นมันจะจุดไฟไม่ได้นะ เราต้องวางไว้ตรงพื้นที่มันแห้งๆ อย่างเช่น เอาตรงเนี้ย เราก็จะจุดไฟได้นะ ถ้าไปวางใกล้ๆน้ำอย่างเงี้ย มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะจุดไฟไม่ได้นะ ผมไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ แล้วก็ จะมาสอนวิธีการย่างเนื้อ นะผม ก็ให้เรากด E นะครับผม กด E นะ กด E ที่แคมป์ไฟนะผม แล้วก็ เราจะต้อง เอาสองสิ่งนี้ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะผม แต่ถ้าไม้เนี่ยมันน้อยมันจะได้นานกว่านะผม แต่ไม้ผมมีน้อยผมเอาแทนแล้วกันให้เอาไม้นะใส่เข้าไป เราจะลากก็ได้หรือจะกดตัว T ก็ได้นะผม แต่ถ้าเกิดเราอยากจะแบ่งครึ่ง เราก็กดชิปนะ มันก็จะเอาเข้าไปแค่ครึ่งเดียวนะครับผม แต่ตอนนี้กูยังไม่มีเนื้อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้หอกนะผม ขาดไม้ ก็สำหรับการฟาร์มนะผม ใครที่อยากจะได้ thatch เยอะนะผม ให้ใช้ pickaxe สับนะผม มันก็จะได้ thatch เยอะกว่าไม้ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครอยากได้ไม้เยอะนะผม ก็ใช้ขวานนะผม มันจะได้ไม้เยอะกว่า นี่นะครับผม trick นะผม พอเราได้ เฮ้ยเฮ้ย bug เลย ใครเดิน เต่า โอเค เฮ้ย ตัวกูกลายเป็นไม้ <laughs> แขนผมกลายเป็นลายไม้ไปซะแล้วเมื่อกี้ ดูดิ เฮ้ย ตูดกู เออ บั๊กนิดหน่อยไม่เป็นไร เกมนี้จะบั๊กค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นิดนึงนะ จุกจิกอยู่ โอเค เราได้ไม้มาแล้ว ทีนี้เราก็ craft หอกเลยนะผมเอาไว้ป้องกันตัวนะ หอกอันนี้นะแนะนำให้ craft ประมาณสัก 2-3 อันขึ้นไปนะ เพราะว่ามันหักง่ายนะผม ถ้ามันหักก็คือเราก็จะใช้ไม่ได้นะ รอมัน craft มา ถ้าเกิดใครอยากให้ craft ไวๆก็ อัพ crafting skill นะผม มันจะขึ้นทีละ10นะ แบบดั้งเดิมไม่ปรับอะไร แต่ถ้าเกิดใครอยากปรับแบบเยอะๆ ให้มัน craft เร็วๆก็ ไปปรับได้หน้าเมนูเกมนะจ๊ะ ก็ อันนี้นะผมหอกผมถนัดเอาไว้ที่เลข3ก็เอาขึ้นมานะผม มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ โอ้โห ไอ้นี่ขี้เว้ย มึงทำอย่างนี้ไงได้ไงเนี่ย ไอ้นกมาอีกแล้วโอ้โห โอเค พอเราได้หอกแล้วมันก็จะถึงช่วงเวลาในการล่าแล้วนะ ถ้าเกิดใครเกิดโชคดีหน่อยนะผม จะเจอโดโด้เยอะมากๆ และซึ่งไอโดโด้เนี่ย เป็นตัวที่น่าสงสารที่สุดนะครับผม เพราะว่าคนที่เกิดมาเนี่ยฆ่าโดโด้เป็นอันดับแรกแน่นอน โดยเฉพาะผมนี่จะฆ่ามัน ตัวนี้เลเวล80 เราก็แทงมาเลยนะผม กดคลิกซ้ายนะครับผม กดค้างนะผม กดค้างก็ได้นะสำหรับใครที่เกียจกดทีละครั้งนะ กดค้างนี่แทงมันแทงแม่งเลยนี่มันจะตาย ถ้าเราฆ่าไดโนเสาร์นะครับ เราจะได้เลเวลค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ โอเค ก็การ หั่นศพนะผม ใครอยากได้หนังเยอะๆ ให้ใช้ขวาน หนังมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ไฮ เห็นไหม มันจะได้เนื้อน้อยกว่า เดี๋ยวสับไม้ทิ้งก่อน เนี่ยมันจะได้ไฮเยอะกว่านะนี่ไง เนื้อมันจะได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะผมไอ้ตัวนี้วิ่งหนีมาเดี๋ยวมาฆ่าเพิ่ม ยิ่งฆ่าเยอะได้ยิ่งได้เวลเยอะขึ้นนะครับผมนี่ โอ้ย ตัวอะไรเพโกมัสแตก โอเคเอาอาจจะสู้มันได้แล้วตอนนี้ เพราะว่ามันไม่อึดมากนะผมตัวเล็กๆแต่เลเวลมันเยอะไง ไล่กระหน่ำแทงไปไอตัวนี้มันจะขโมยของเรานะผมระวังให้ดี พอเราฆ่ามันเสร็จเรามาต้องมากด inventory นะผมนี่มันขโมย flint กูไป ตอนนี้ตัวละครหิวน้ำ ก็ สำหรับใครนะ สำหรับการที่มันขึ้นรูปน้ำนะผมตรงขวาล่างก็คือ เราหิวน้ำแล้ว เราจะกินน้ำได้2วิธีนะผมคือมาที่ริมฝั่งแล้วก็กด E เพื่อดื่มน้ำหรือใครอยากจะกระโดดจุ่มน้ำเลยก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ผมแนะนำอย่าโดดลงไปเลยนะครับผมเพราะว่า ปลาแม่งเยอะนะผมมันจะกัดเราได้นะยิ่ง The Island เนี่ยปลาปิรันย่าโคตรเยอะนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ส่วน การฟาร์มเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง มึงตายไอโดโด ไอตัวนี้นะผมเป็นตัวที่เราควรฆ่านะพอเราใช้ pickaxe ใช่ไหม มันจะได้เนื้อเยอะนะครับผมเนื้อคือ raw meat นี่แหละมันจะได้หนังมาด้วยนะแต่ว่ามันจะได้น้อยนะครับผมมันจะปะปนกันมา ตอนนี้เรียกว่า up และเอาเป็น damage แล้วกัน ผม up ไว้นี่ไม่ต้องแปลกใจนะผมกด macro นะผม โอเค แคมป์ไฟกูอยู่ไหนวะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหาแคมป์ไฟก่อน อยู่ฝั่งโน้นนะผม craft ใหม่ได้เลยไหม craft ใหม่ไม่ได้เดี๋ยวผมวิ่งไปสักครู่หนึ่ง วิ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมกด W แล้วก็ Shift นะครับผม กระโดดกด Space Bar นะครับผม กด T นะผมเป็นการเป่าเรียกไดโนเสาร์ให้มาหาเรานะครับผมให้ตามเรานั่นเองโอ้ยกูมาตรงนี้ทำไมเนี่ย แล้วก็ไอ้เต่า เต่าช่วยกูด้วย โอเค ถ้าเราใส่ฟืนเข้าไปแล้วนะผมให้กด E มันก็จะ ไฟขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราจะย่างเนื้อเราก็ใส่เข้าไปนะผม แล้วมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานสักครู่หนึ่งนะแต่ไม่นานมากหรอกมันจะสักพักหนึ่ง ถ้ารอสักพักหนึ่งมันก็จะได้เนื้อมานะผมเป็นเนื้อย่าง รำคาญเต่าอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคการฆ่าเต่านิดนึงนะ ถ้ากูทำไม่ได้นี่เขินเลยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็ระวังนะผมไอ้พวกที่ เป็นสัตว์ตัวเดียวกันนะครับผม เนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย ถ้าเราไปตีสักตัวนึงเนี่ยมันจะมาช่วยกันนะครับผมเราก็จะโดนลุมกระทืบนะครับผมเพราะฉะนั้น ตีตัวที่มันอยู่ห่างๆกันแล้วก็ไม้นี่เก็บได้นะ พยายามตีตัวที่อยู่ห่างๆกันนะครับผม ไม่งั้นมันจะมาลุมกระทืบเราได้นะสำหรับตัวที่สู้นะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่แบบไม่สู้คนนะผมตีแล้วมันหนีอ่ะมันก็จะหนีไปทั้งคู่เลยนะผม มันจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้นะผมมาดูเนื้อก่อน พอเราย่างได้เนื้อมา เราก็จะได้เป็นอันนี้นะผม cooked meat นะน่ากินอยู่นะ ก็เอามานะผมใครอยากเอาไว้ที่เลขไหนก็แล้วแต่นะผม ผมเอาไว้ที่เลข0ถ้าเราจะกินก็กดที่เลข0ปั๊บมันก็จะกินให้นะผมค่าความหิวเราก็จะเพิ่มนะผม ถ้าเรามาดูตรงนี้นะผมมันจะมีบอกนะว่า spoil time spoil time ก็คือมันจะเวลาที่มันจะเน่านะครับผม ก็คืออยู่ที่39วินะผมสามารถเก็บได้ครึ่งชั่วโมง โอเคครับผมก็จะประมาณนั้นนะ โดโด้ตายนี่ไอ้ฆ่ามัน ฆ่ามันเลยนี่ แล้วก็เอาหนังมา แล้วก็จะมา craft ของเพิ่มนะ แล้วก็เราจะต้อง craft เตียงด้วยนะครับผมเผื่อเราไปห้าวเป้งฆ่าไดโนเสาร์หรือว่าเราหนาวตายหิวตายเนี่ย เราก็สามารถเกิดที่เตียงได้นะ แต่ว่าเตียงอันนี้มันเป็น sleeping bag นะผมก็คือมันจะเกิดได้แค่ครั้งเดียวนะ เป็นเตียงเป็นแบบมันไม่ใช่เตียงเดี๋ยวเป็นถุงนอนพกพานะผม เนี่ยเราก็วางไปมันก็จะเป็นหน้าต่างอย่างเงี้ย แล้วเราสามารถ craft เอ้ยไม่ใช่ craft เราสามารถ fast travel นะผมไป เตียงอื่นก็ได้ สมมติเราสร้างเตียงไว้2อันนะ สมมติผมสร้างไว้ตรงนี้อันนึง เราก็จะสามารถ fast travel นะผมไปที่เตียงนั้นได้นะ แต่ของเราจะอยู่ที่ตรงนี้นะผมของเรามันจะไม่ไปด้วยอ่ะเออ แล้วก็กด C นะผมเพื่อย่อ กด X เพื่อนอน กด C กด X กด X อีกทีเพื่อลุกนะผม โอเคประมาณนี้ หรือเราจะกด Space Bar ก็ได้แล้วแต่เรา กด Q เพื่อเก็บอาวุธ หรือเราจะกดที่ตัวเลขก็ได้นะผม แต่ถ้าเรากด Q เนี่ยมันก็จะเก็บอาวุธให้ได้เหมือนกันนะ ประมาณนั้นนะครับผม <coughs> Level up นะผม แล้วก็ผมลืมบอกให้หมด <coughs> เสียงผมเป็นหวัดนะขออภัยด้วย <coughs> เสลดลงคอ ก็อันนี้นะผมก็คือ health ก็คือเลือดนะครับผม health หรือ heal ไม่รู้เพราะผมอ่านผิดขออภัย stamina คือค่าความเหนื่อยนะครับผม ออกซิเจนก็คือออกซิเจนเนี่ยเออเวลาลงน้ำเนี่ยว่าเราจะ ออกซิเจนเราจะลดเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ food ก็คือค่าอาหารถ้าเรา up มันก็จะเพิ่มนะครับผม เนี่ยครับผมปรับไว้คูณ3มันก็จะเพิ่มทีละ30 water ก็คือค่าความหิวน้ำนะครับผม ค่าความหิวน้ำเนี่ยจะทำให้เราสลบนะครับผมถ้ามันหมดจนแบบเราไม่ยอมกินน้ำอ่ะเออ แล้วก็ค่าความหิวนะผมจะทำให้เราตายถ้าเกิดเราทำให้มันลดไปเรื่อยๆอ่ะเออ ส่วน weight ก็คือน้ำหนักนะผมถ้าเกิดมันหนัก จนเต็มหรือล้นก็คือเราจะไม่สามารถเดินได้ทำอะไรได้เลยนะผมเราจะต้องทิ้งของก่อน แล้วก็ melee damage นะผม ก็คือ damage ของตัวละครเรานะครับผม ส่วน movement speed ก็คือ speed ของตัวเรานะผมความเร็ว crafting skill ก็คือ การ ความไวในการ craft ของ fortitude ก็คือ ค่าสภาพอากาศนะผม ความอุณหภูมินะผมความหนาวเย็นของเราเนี่ย สมมติถ้าเราเกิดเราอัพไปเยอะๆอย่างเงี้ย สมมติเราไปวิ่งเล่นที่หิมะเนี่ย มันก็จะ ไม่หนาวนะครับผม ไม่ได้ถึงขั้นไม่หนาวก็คือมันจะแค่เย็นเฉยๆนะผม ถ้าเกิดเย็นเฉยๆมันก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดเราแบบอัพไปแค่10อย่างเงี้ย มันก็จะไม่พอนะผม ถ้าเกิด อากาศร้อนๆเนี่ยมันจะขึ้นรูปไฟตรงนี้นะผม แต่ถ้าเกิดหนาวเกินมันจะเป็นรูปน้ำแข็ง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่าลูกไฟที่แบบว่าไม่ใหญ่มากนะครับผมขึ้นตรงนี้ก็คือแค่เราแบบเริ่มร้อนเฉยๆนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมันขึ้นรูปแบบว่า หิมะนะผม มันจะแค่เราเริ่มหนาวเฉยๆนะผม ถ้ายังไม่ขึ้นรูปน้ำแข็งก็คือยังไม่หนาวนะ จะงงกันไหมเนี่ย โอเค ก็ torpidity นะครับผมก็คือ การที่ตัวเราเนี่ยมันจะหลับเมื่อไหร่นะ แต่อันเนี้ยมันอัพไม่ได้นะครับผมก็คือมันบังคับที่ 200 นะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันสามารถไปตั้งได้หรือเปล่านะ ก็คือถ้าเกิด เราหิว น้ำนะผมจนค่า torpidity เนี่ยมันขึ้นถึง 200 นะผมคือสลบเลยนะครับผม หรือเราโดน แมงป่องต่อยอย่างเงี้ย ก็สลบเหมือนกันนะครับผมบวกเสียเลือดด้วยนะ มันก็จะทำให้ตัวเราสลบนะ ถ้าสลบก็จะรออีกนานเลยล่ะ กว่ามันจะฟื้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แถบค่าพลังนะครับผม ตอนนี้ก็คือ XP บอกไปแล้ว ส่วนตรงนี้ Head อะไรพวกเนี้ยก็คือเสื้อผ้านะ เดี๋ยวผมจะคราฟให้ดู อันนี้คือกางเกง นี่ครับ พอเราคราฟ สมมุติเราคราฟกางเกงมาแล้วใช่ไหม ถ้าเราอยากใส่เราก็กด E นะครับผม หรือเราจะลากเอาก็ได้นะ เนี่ย แต่ผมชอบกด E มากกว่านะครับผม มันก็จะใส่ให้เรานะ มันก็จะบวกพลังป้องกันให้เรานะครับผม มันจะมีบอก armor ตรงนี้นะครับผมว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ยิ่ง armor เยอะยิ่งป้องกันให้เราได้เยอะนะครับผม ส่วน torch ครับมา torch ก็เอาไว้สำหรับส่องไฟนะผมเวลาเรามืด มันก็จะประมาณนี้ นี่นะครับผม แล้วก็กดคลิกขวานะผมเพื่อโยนลงไปที่พื้นนะเผื่อ ใครที่แบบว่าจะสร้างบ้านหรือทำอะไรเงี้ยจริงๆสร้างบ้านมันก็ถือ torch ได้นี่หว่า แต่ไม่เป็นไรนะผมเผื่อใครที่แบบจะฟาร์มอะไรพวกเนี้ย แล้วเราขี้เกียจเราถืออ่ะมันถือของอย่างอื่นไม่ได้เราก็โยนลงพื้นแล้วผม มันจะช่วยส่องให้เรานะผมแบบไม่ต้องถือ มันก็จะตั้งให้เองเหมือนกันแต่บางทีมันก็จะล้มนะครับผม เก็บมานะผม เริ่มมืดแล้วด้วยเนี่ย กี่โมงแล้ววะ กด H นะครับผม กด H ค้างเพื่อดู สถานะเวลานะครับผม แล้วก็อากาศ อันนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับผม แล้วก็เราเกิดที่ไวกิ้งนะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิ 16 องศาเซลเซียสหรือเปล่า ไม่รู้ Day 1ก็คือวันที่1นะครับผม ก็มาประมาณนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการฆ่าเต่านะครับผม ถ้าเกิดผมตายอย่าว่าผม เพราะว่าผม damage แค่100เดียว อ่ะ มา ผมแนะนำนะ ถ้า damage 100เดิมๆเนี่ยอย่าไปสู้นะผม เนี่ยดู140อย่างเงี้ย แล้วมันเป็นผัวเมียกันด้วยนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหาตัวอื่นดีกว่า แนะนำเลยนะ อย่าไป สู้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตอนที่มันแบบมีพวกนะผม ไม่งั้นเราจะตายเอานะ แต่ข้อดีนะผมของการฆ่าเต่าก็คือมันเดินช้านะครับผม มันจะได้เปรียบนะผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตปรับเวลานิดนึงนะ โอเค สำหรับใครที่ใช้สูตรอยากใช้สูตรก็อยู่ตรงแถบนี้นะครับ กดแท็บนะครับผม แต่คลิปสอนใช้สูตรผมทำไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวอาจจะทำใหม่นะครับผม โอเค มันแยกกันละ เดี๋ยว ผมจะไปฆ่ามัน เดี๋ยวผมจะเพิ่ม speed นิดนึงนะ จะได้พิวๆหน่อย มา อย่าไปจิ้มตรงกระดองนะ อ่ะ มา นี่ครับ มันจะตีเราไม่โดน เพื่อนมาช่วยปะวะ นี่ให้เราถอยหลังไว้เรื่อยๆนะ แล้วก็จิ้มอย่างงี้ นี่ แล้วก็จะถอยไปอย่างเงี้ย แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มมันนะผม มันก็จะตีเราไม่โดนนะ หรือใครที่แบบว่าขยันการ craft หน่อยก็ craft หอกมาเยอะๆ แล้วก็เฟี้ยงอัดหน้ามันได้นะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย ง้างให้สุด เฟี้ยงกระบาลนี่ ปักเลยครับผม แล้วก็แทงไปเรื่อยๆนะผม ถ้าเกิดมันมีเลือดสาดตามตัวก็คือมันใกล้จะตายนะครับผม เนี่ยดูหอกเราหักรัวๆครับผม เนี่ยหอกกูหมดแล้วไอ้เวนนกมาด้วย เดี๋ยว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  ไอ้นกตัวนี้อย่าไปยุ่งเด็ดขาดอันตรายมาก เฮ้ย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 ตามไม่เลิกเลย ไอ้เต่าตัวนี้ไม่ทำเรานะผม แล้วก็ลืมบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือ การ สร้างนะผมพื้นบ้านนะผมเพื่อที่เราจะวางพวกสิ่งของได้ แถมให้ด้วยแล้วกัน กด E นะผม มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะ ให้เราหาทำเลดีๆนะ ถ้าเกิดมันขึ้นสีแดงคือเราวางไม่ได้นะ ต้องหาจุดที่ดีกว่านี้ โอเคก็วางไปเลย นี่ตัวละครหิว เนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นรูปลำไส้มาอย่างเงี้ย เราก็ต้องกินข้าวนะ ไม่งั้นเราตายแน่นอน เนี่ยเห็นไหม เราหิวน้ำนะผม ค่า torpidity เราจะเพิ่มนะผม มันจะเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะผม พอเราคราฟพื้นมาอย่างนี้นะผม เราก็สามารถวางสิ่งของได้ อย่างเช่น เดี๋ยว อย่างเช่น ครก เตียง standing torch อะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะ เตียงขาดไฟเบอร์ มา แล้วก็ craft มาเลยนะครับผม โอเคครับ เสร็จก็วางเลย ปั๊บ แล้วก็เตียงนี้เราก็สามารถเกิดได้เรื่อยๆเลยนะครับผม เนี่ยมันจะเป็นรูปอย่างนี้ ถ้าเกิดเราตายนะ มันจะขึ้นรูปอย่างนี้ให้เรากดแล้วก็ spawn ตรงนี้นะผม แต่อันนี้มันผมยังไม่ตายไง มันเลยขึ้นเป็น travel to sleeping bag ก็คือมันจะวาร์ปไปที่ sleeping bag อันนู้นที่ผมวางทิ้งไว้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ น่าจะหมดแล้วล่ะสำหรับช่วงเริ่มต้นเกมนะครับผม ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์และความรู้ไปมากมายนะครับผม จริงๆอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะผมในตอนที่เริ่มเกมนะ ชีวิตเราจะได้ ยั่งยืนนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะ จะมาสอนจับไดโนเสาร์ดีกว่านะ โอเคก็ใน part นี้นะผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ